สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ R ZIM Channel นะครับ อยู่กับพี่ท็อปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห่างหายจากการรีวิวการ์ดบัดดี้ไฟท์ไปเนิ่นนานนะครับ และวันนี้พี่กลับมาอีกครั้งนะครับ กับชุดเสริมใหม่ล่าสุดนะครับของ การ์ดบัดดี้ไฟท์ภาคชินนะครับ เป็นชุดเสริมชุดแรก รหัสกล่องนะครับ S B T ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง Booster Deck นะครับนี่นำทัพมาด้วยกากันทัวร์ดราก้อนโซนิกโบดนะครับ ไปดูด้านหลังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่เขาบอกว่านะครับก็มี Danger World นะครับ Dragon World นะครับไม่มี World Danger นี่จะมีอยู่ สิบเก้า ใบนะครับ Dragon นี่มีมาเยอะหน่อย ยี่สิบสาม ใบ แล้วก็ไม่มี World อีกหนึ่งใบ รวมๆแล้วนะครับก็มีการ์ดชุดเสริมเนี่ย สี่สิบสาม ใบนะครับ แล้วก็พิเศษแถมฟรีนะครับ ก็จะมีการ์ดสุ่มหลังกล่องทุกกล่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับการ์ดบัดดี้ไฟท์ ตั้งแต่ภาคชิน ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ ราคาทางบริษัทปรับขึ้นมานะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ นี่คุณภาพการ์ดเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ตัวการ์ดจะหนาขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ชึบใช้คัตเตอร์ก็ระวังระวังหน่อยนะครับ เวลาซื้อไปแล้วก็ พยายามแกะด้วยความระมัดระวัง แต่แดนนี่แกะออกมานะครับ จะเห็นฟอยล์สีแดงๆตัวนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ต้องปฏิเสธรับสินค้านะครับ หากว่ามีการแกะตัวนี้ออกนะครับนี่ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับการ์ดชุดใหม่ที่ออกมาหลังจากนี้นะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าของที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นมือหนึ่งที่ไม่เคยมีใครแกะแน่นอนนะฮะถ้าสมมุติมันหายไปอย่างเงี้ยแสดงว่า เป็นของมือสองโดนย้อมแมวเรียบร้อยแน่นอนนะครับ โอเคแกะออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวแกะออกมาก่อน ชุบ อาจจะไม่ได้อ่าน skill ทุกๆตัวนะครับก็จะให้ดูภาพดีกว่าว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค นี่ครับนำทัพมาด้วยตัวแรกนะครับกากันทัวร์ดราก้อนโซนิกโหมดนะครับตัวนี้นี่มาเสริมพลังป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับดู skill มันครับเมื่อมันเข้าสู่สนามด้วยอ่า skill จี อี โว นะครับเราจะได้จั่วการ์ดตั้งสองนะครับ แล้วก็ได้รับพลังชีวิต สอง หน่วยนะครับ มี Move Soul Guard แล้วก็ Counter Attack นะโอ้โหมีมี skill ค่อนข้างเยอะนะครับ และใบนี้ก็ไม่โดนเด้งขึ้นมือด้วยความสามารถของคู่แข่งด้วยนะครับ โอ้เรียกได้ว่าครบครันเลย ค่า call cost ง่ายๆครับ จ่ายแค่สอง gauge เอง แล้วก็นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าสู่สนามโดย จี อี โอ เราก็ไม่ต้องจ่ายค่า call cost ใดๆเลยนะครับ นี่เป็นใบแรก อ่า เราไปดูการ์ดสุ่มหลังกล่องกันเลยดีกว่า ว้าว การ์ดสุ่มหลังกล่องนะครับ เป็นกาแกนชัวดากอนนะครับ นี่ติดสัญลักษณ์ชินด้วย สวยไหมอยากให้ดูชัดๆ โอ้โห นี่นะครับ ความฟอยล์นี้มันคืออะไรนะฮะ โอเค ถือว่าดี ถือว่าดีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ตัวนี้นะครับลันเซ่กาดราก้อนนะครับ ตัวนี้สวยงามไหม สวยงามไหมเอ่ยนะครับ ขอไม่อ่าน skill แล้วกันครับดากอชายนะครับ เห็นเขาบอกว่าใบนี้นี่ค่อนข้างเก่งเลยนะฮะจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เลือกความสามารถอ่าหนึ่งอย่างจากนี้นะครับ ก็ไล่ได้ turn ละครั้ง ความสามารถแรกนะครับ ก็คือนำ item ที่เป็นเผ่ามังกรเทพไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือเราและสับกอง ส่วนความสามารถที่สองนะครับ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ก็คือนำ monster ที่เป็นเผ่ามังกรเทพที่ชื่อไม่ซ้ำกัน ไม่เกินสองใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือ หา ชื่อไม่ซ้ำกัน ไม่เกินสองใบด้วย เหมือนได้มือฟรีเลยนะครับ ขุด drop สองใบขึ้นมือ ส่วนค่า cast cost นะครับ ก็คือจ่ายพลังชีวิตแค่หนึ่งหน่วยเอง อะไรมันจะดีขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นสายก็อดแยงกี้นะครับ Danger World นะครับ จอมหมัดพิชิตใต้ล่า โดกาเซอุสนะครับใบนี้ โอ้โห โคตรเท่มากเลย ตัวนี้กากันทัวร์ Switch Mode นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge นะครับ เคาน์เตอร์ จี โว call monster ดากอตไม่เกินหนึ่งใบจากมือเรานะครับ ทับ monster ดากอตบนสนามโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ จี โอ ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ด้วยการ์ดใบนี้กากันทัวร์ Switch Mode นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นกาออราเคิลนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้เอ่ยรายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่เท่านั้น จ่ายหนึ่ง gauge จั่วสองใบนะครับ โอ้เป็นการ์ดช่วยฟาร์มนะครับ ได้จั่วสองใบ ได้พลังชีวิตสองหน่วย โอ้โห ดีดีดีการ์ดใบนี้ โอ้ค่อนข้างดีเลยนะอันนี้ก็จะเป็น item ชุดแรกนะครับของของกากันทัวร์นะครับ ของเผ่ามังกรเทพนั่นเอง ดาบมังกรเทพกรากริชนะครับนี่ โอเค ตัวต่อมาจอมทุบไดเพนจาก Danger World God Yankee นะฮะ อันนี้ วิวาทะอมตะนะครับ เป็นเวทมนต์ของ Danger World สาย อ่า God God Yankee นะฮะ ต่อมาเป็นคลับเฉพาะสมาชิกเซนโนจินนะครับ นี่ ใครอยากเห็นความสามารถก็สามารถ pause แป๊บตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเค เพราะว่าพี่เพิ่งเปิดอ่านครั้งแรกนะครับ skill อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปเฮา มังกรเทพอีกแล้วนะครับ ก็ชื่อว่ากาแคทนะครับ นี่เป็นแมวนะครับ แมวผสมมังกรนะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่นะครับ นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ gauge และได้จั่วนะครับ อ่าเดะ ไม่ติด once per turn ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวนี้ลงมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็ได้ gauge ได้จั่วฟรีๆเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีเอาไว้ใช้ฟาร์ม ตัวนี้เหมือนกันครับ กาด็อก เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ถ้าเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ โอ้ได้ gauge สองฟรีๆเลยนะครับ คือ skill ง่ายมากนะครับ ไอ้อะไรที่มัน skill ง่ายๆเนี่ยพี่ก็จะอ่านนะฮะ อ่าตัวต่อมาใบนี้ไม่อ่านไม่ได้นะครับ ก็ชินกากันทัวพันนิเชอร์นะครับ เป็นไม้ตายใหม่นะครับของภาคชินเลย ในภาค X เนี่ยเราจะใช้อะไรนะอ่า X Template นะครับปาหอก ซึ่งตัวนี้นี่โอ้โหค่อนข้างดีเลย เงื่อนไขมีไม่มากนะครับ เพียงแค่เรามี monster ดากอสอยู่บนสนามเท่านั้นนะครับ แล้วก็ จ่ายสอง gauge นะครับ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิต ห้า หน่วยเลยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายมี พลังชีวิต ห้า หน่วย เราก็สามารถปลดล็อกและใช้ได้เลยนะครับ ไม่ถูกยกเลิกด้วยและความสามารถไม่สามารถลดลงได้นะครับ โอ้ดีดีชินกากาทัวพันเชอร์นะครับใบนี้เลย เสียดายไม่มีฟอยล์นะครับใบนี้ ตัวนี้ตัวต่อมาเป็น monster size สามนะครับอ่า power เก้าพัน สอง critical God Yankee ตัวนี้ชื่อว่าพันดัสนีพัวพันสุกันอุรานอสนะครับ โอ้โห ดูดูอย่างกับเทพเลยนะครับ มี double attack มี soulguard นะครับใบนี้ ความสามารถก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมา Surpassing is Mine นะครับ Cast Cost จ่ายหนึ่ง gauge นะครับ อันนี้ Danger World อีกแล้วนะครับ ล้อมั่วซั่ว โอ้โห ชื่อไทย ชื่อไทยมันอะไรเนี่ย ดูนะครับ ก็จะเป็นเป็น art ตัวละครต่างๆนะครับ ล้อมั่วซั่วนะครับ โอ้ มีความสามารถจั่วด้วยนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกอีกทีนะครับ ก็จะอธิบาย skill ความสามารถของแต่ละ world แยก world ไปเลยนะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูก่อน ต่อมาตัวนี้กาดราก้อนสเวิร์ที่สามนะครับ ตัวนี้มี Move Penetrate Soulguard นะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นการ์ดเก่าหรือเปล่า Force Return นำ monster ทุกใบ บนสนามเรากลับขึ้นมือนะครับ และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับ ว้าว คือนำ monster ทุกใบกลับขึ้นมือ แสดงว่าไอตัวที่ว่ามันลงมาแล้วจั่วเราก็สามารถใช้การ์ดใบนี้เด้งมันขึ้นมา แล้วก็ลงไปใหม่ โอ้โห ได้จั่วเยอะนะเนี่ย เฮ้ย ว่าเป็นเล่นไปเป็นการ์ด เป็น deck ที่ฟาร์มเก่งนะครับ โอเค ต่อมากาแพรี่จากดราก้อนเวิลด์อีกแล้ว เผ่ามังกรเทพเครื่องป้องกันนะครับ เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ได้จั่วนะครับ แต่เงื่อนไขก็คือรายได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีและบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่เท่านั้นนะครับสำหรับใบนี้นะครับ โอ้ได้จั่วอีกแล้ว พี่ว่าน่าจะ deck out ก่อนนะครับ <laughs> ต่อมาเป็นปราดนักทุบนะครับโบกูเฮลเมสนะครับจากก็อดยังกี้อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เมื่อการ์ดนี้โจมตีนะครับ และ monster ทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จ หรือสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง เราเลือกทิ้งการ์ดจาก gauge คู่แข่งหนึ่งใบลงช่อง drop เลยอ๋อจะเป็นเน้นแบบโอป่วนอีกฝ่ายนะครับ ค่อนข้างปวดหัวเหมือนกัน ใบนี้โอ้โหเท่มากเลย เสนาทหารคลั่งนะครับกาจิอาเรสนะครับ ใบนี้โอ้โห monster size หนึ่งแต่ว่าหน้าตาน่ากลัวมากเลย เมื่อการนี้โจมตีสำเร็จก็เราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ ตัวนี้นักเคลื่อนไร้เทียมทานนะครับเคาน์เตอร์ก็ยกเลิกการโจมตี แล้วก็สร้างความเสียหายหนึ่งหน่วย และเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เหมือนลดเขาเราเพิ่มนะครับ เด็กสายก็อดยังกี้ อันนี้เป็น item เอ๊ะ item ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นเสื้อเหรอ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับนำก็อดยังกี้จากช่อง drop เราหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ และจ่ายหนึ่ง gauge ด้วย gauge ของคู่แข่ง ฮะ จ่าย gauge ด้วย gauge ของคู่แข่งนะ item อันนี้มี penetrate แล้วก็มี soulguard ด้วยนะครับ โอ้โห Sky God Jacket นะฮะอ่ะและโอ้อันนี้ก็แจ็คเก็ตเหมือนกันนะครับ สมแล้วที่เป็นก็อดยังกี้นะครับ เป็นเป็นนักเลงนั่นเองนะฮะ เป็นเทพนักเลง Sky Bat Jacket นะครับ ก็เป็น item อีกหนึ่งตัวนะครับของสายก็อดยังกี้ ต่อมาดราก้อนเวิลด์อีกใบนะครับ เผ่ามังกรเทพรีเซ่กาดราก้อนนะครับ อันนี้วิวกาดรานะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหรือโจมตีถอด soul หนึ่งใบนะครับ จากการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะครับ นี่เอาไว้ถอด soul กาเบิร์ดนะครับ ตัวนี้ โอ้โหดราก้อนเวิลด์ทุกใบบนสนามเราได้ power บวก สามพัน มี soulguard นะครับ ตัวนี้ โอ้โห ก็เท่ากับว่าตัวมันเนี้ยยืนตั้ง เจ็ดพัน เลยนะ เฮ้ย นี่มันเป็น monster size หนึ่งนะครับ monster size หนึ่งยืน เจ็ดพัน หรือเปล่า เพราะว่ามันบอกว่าทุกใบในสนามได้รับ power ก็รวมถึงตัวมันด้วยนะ โอ้ เก่ง เฮ้ย มันจะเก่งไปไหนเนี่ย ถ้าเทียบกับการ์ดภาค X เนี่ยคือ power พลังโจมตี พลังป้องกันอะไรเนี่ย เออ มัน มันเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้กาแบทนะครับ เคาน์เตอร์เลือก monster บนสนามเราหนึ่งใบ เราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามลงช่อง drop นะครับ ถ้าเราทำครั้งต่อไปใน turn นี้ เมื่อการ์ดที่ถูกเลือกนั้นจะถูกทำลาย การ์ดนั้นจะยังคงอยู่ในสนามนะครับ โอ้โห เป็นไซส์ศูนย์ที่เอาไว้ใช้ปกป้องตัวหลักของเรานะครับ อืมอืมค่อนข้างดีเลย เราสามารถเลือก เลือก monster ใช่ไหมอ๋อ เลือกการ์ดเลยนะฮะ อ๋อ เลือก monster หนึ่งใบ โอเค ต่อมาเป็นกาเบรกนะครับ เป็นเครื่องเครื่องทำลายนะครับ เป็นเป็นเวทมนต์ทำลาย จนจบ turn นี้ critical ของเผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามเราไม่ถูกลดลงด้วยความสามารถคู่แข่ง และเมื่อเผ่ามังกรเทพที่มีไซส์สองหรือสูงกว่าเราโจมตีทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ โอ้โห คือเมื่อโจมตีเหรอ แสดงว่าทุกครั้งที่โจมตี ถ้าโจมตีสองครั้งก็ทำลายสองใบ โอ้โห ดีมากเลย ตัวนี้นี่ดราโกนิกกิมมัวนะครับ ไล่เมื่อเรามีพลังชีวิต ห้า หน่วยหรือต่ำกว่าเท่านั้นนะครับ ทิ้งการ์ดทุกใบจากบนมือนะครับ และก็จั่วการ์ดสามใบนะครับ สามารถได้ไล่ได้หนึ่ง turn ต่อหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห ดีมากเลย ต่อมา Mercenary นะครับ รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับ ก็ยกเลิกการโจมตีนั้นหากไม่ใช่ Link Attack นะครับ Dragon Barrier นะครับ ก็น่าจะป้องกันอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ จอมตัดกระดูกจาคิเซรอสนะครับก็อดยังกี้ส่งเข้าประกวดอีกแล้วนะฮะใบนี้ ต่อไปจอมเพี้ยนกิฮิฮิเลอานะฮะกิฮิฮิเลอาโอ้โห ชื่อ ชื่อมันน่าชวนขันหัวเราะซะเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ rest การ์ดนี้นะครับ ถ้าเราทำนำการ์ดที่เลือกนั้นกลับขึ้นมือนะครับ โอเค ก็ใช้แบบเด้งขึ้นมือได้นะครับสำหรับตัวที่มันไม่ถูกทำลายในการต่อสู้นะครับ ตัวนี้เทพธิดาคลั่ง God Elite นะครับ เป็น monster size หนึ่งนะฮะ ต่อมา God Yankee อีกหนึ่งใบนะครับ Danger World คนยักษ์จอมโฉดนะครับ Get เอ่อ Get Ungate นะครับชื่ออ่านยากจังเลย อันนี้มี double attack ด้วยเหรอ โอ้โห ดีมาก ต่อมาเป็น monster size ศูนย์ power หนึ่งพัน defense หนึ่งพัน ไฮด้านะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่ไฮด้ากี่หัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด หัวเหรอ จริงๆมันน่าจะมีเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ ก็แปดหัวนั่นแหละนะครับ ไฮด้าขาซิ่ง มา มาถึงการ์ดไม้ตายนะครับ การ์ดไม้ตายของก็อดแยงกี้นะครับ จอมหมัดลงทัน หมัดระเบิด อ่า เคลาฟนอตนะครับ เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต ห้า หน่วยนะครับ ก็จ่ายแค่หนึ่ง gauge เองเหรอ แค่หนึ่ง gauge จริงๆเหรอครับเนี่ย สร้างความความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วยนะครับ หากคู่แข่งไม่มีการ์ดในช่อง gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งห้าหน่วยแทนนะครับ โอ้โห ค่า gauge หมดนี่คือโคตรแรงเลย จ่ายแค่หนึ่ง gauge เองอะครับ โอ้โห แค่หนึ่ง gauge นะฮะ จะดีไปไหน ตัวต่อมาครับ กากันทัวดราก้อนนะครับ ใบเดียวกับที่เราสุ่มหลังกล่องได้เมื่อสักครู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสามารถก็ง่ายๆเลยนะครับ มี G Evo ก็สามารถเรียกเพื่อนของเขาได้นะครับ เมื่อจบการต่อสู้นะครับ เวลาตีปุ๊บ เราก็สามารถ call ดราก้อนจากบนมือได้เลย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่า call cost นะครับ มี double attack มี soulguard ตัวนี้เป็น monster size สองนะครับ power เจ็ดพัน สองคิ แล้วก็พลังป้องกัน สี่พัน นะครับ อันนี้เป็นโอโหกากันทัวดราก้อน Blast Mode นะครับ เอาไว้บุกแหลกตะลุยเลยนะครับ มี power สูงถึง หมื่น เลยนะครับ monster size สอง power หมื่น ตีสามคินะครับ ตัวนี้มี double attack มี soulguard นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจนจบ turn การ์ดนี้ได้รับ critical บวกหนึ่งนะครับ จากนั้นหากเราเข้าสู่สนามด้วยความสามารถ G Evo จนจบ turn นี้ การโจมตีของการ์ดนี้ที่ไม่ใช่ Link Attack ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ และความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้เช่นกัน โอ้โห ก็คือรวมๆแล้วมันมีสี่ cri ตีสองครั้งก็ โอ้โห กี่ cri เนี่ยแปด cri นะฮะ ก็แทบจะตายโดยไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วนะ โอ้โห เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยนะฮะ ใบต่อมานะครับ ก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งดาบกาไอเนอร์นะครับ เป็น monster size ศูนย์นะครับ การนี้ call ลงได้เฉพาะช่องกลางเท่านั้นเคาน์เตอร์นะครับ เลือกเผ่ามังกรเทพใบอื่นหนึ่งใบ แล้วสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย และนำการ์ดนี้นำการ์ดนี้บนสนามเข้าสู่ soul ของการ์ดที่เลือกนะครับ ถ้าทำ stand การ์ดที่เลือก โอ้โห ใช้ combo กับการ์ด Blast Mode ได้เลยนะครับ เอามันวางไว้ที่ช่องขวาหรือซ้ายก็ได้ พอตีเลสตีสองครั้งนะครับ ก็ใช้ไอตัวนี้นะครับ กาไอเนอร์ ตัวนี้ยัด soul แล้วก็ stand ขึ้นมา โอ้โห ตีได้ triple attack เลยเหรอ โอ้โห มันจะโหดไปไหนเนี่ย และใบสุดท้ายนะครับของ ดราก้อนเวิลด์ ดาบมังกรเทพกลาเบรดนะครับจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดการ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถการ์ด เมื่อการ์ดนี้โจมตีถ้าเรามี monster ดราก้อนบนสนามเรา จนจบ turn นี้การ์ดนี้ได้รับ double attack โอ้โหรอบตีค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยโอ้โห และ ใบสุดท้ายของกล่องนี้นะครับก็จะเป็น flag ที่แถมมาให้นะครับ flag Danger World นะครับสามารถใช้การ์ด Danger World และ Generic ได้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการ์ดชุดนี้นะครับ S B T ศูนย์ หนึ่ง นะครับโอ้โหค่อนข้างดีเลยนะครับ เรียกว่าได้ว่าโอ้โหสวยงามสวยงามสวยงามมากๆนะครับ ชอบไปไหนก็ลองไปดูนะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทใครอยากอุดหนุนพี่ท็อปนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็สามารถกดสั่งได้เลยนะครับรองรับระบบจ่ายเงินปลายทางนะครับแต่เงื่อนไขก็คือต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องนะครับและก็ ใส่ที่อยู่ให้ครบนะครับบ้านเลขที่ถนนตำบลหมู่บ้านนะครับใส่มาให้ครบนะครับ อ่าถ้าหากว่าระบบมันไม่มีตำบลให้เลือกเราก็พิมพ์ไปเลยครับพิมพ์หลังบ้านเลขที่ได้เลยรับรองว่าของถึงแน่นอนนะครับส่งไวส่งของทุกวันนะครับก็ติดตามร้าน R ZIM Card Capital ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ